สวัสดีครับ ผมแพน สรุตเตียตระกูลนะครับ ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ เราได้ไปรู้จักกับเครื่องพิมพ์ Canon imagePROGRAF TC-21M เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับแพนจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง แล้วก็วิธีการใช้งานของเครื่องพิมพ์ตัวนี้กัน หลังจากที่เราแกะกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะได้อุปกรณ์ตามนี้เลยครับ ก็คือเครื่องพิมพ์หมึก สายไฟ แล้วก็คู่มือครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เริ่มด้วยการเสียบสายไฟเข้าที่ด้านหลังของตัวเครื่องตรงนี้ครับ แล้วก็นำปลั๊กอีกด้านหนึ่งไปเสียบที่เต้ารับครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มากดปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้ครับ นั้นเรามาเลือกภาษาที่เราต้องการกันนะครับ เราก็เลือกภาษาไทยแล้วกันนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน ปึ๊บเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วเราก็ตั้งวันที่ แล้วก็ตั้งเวลา หลังจากนั้นนะครับจะมีข้อความแจ้งเตือนให้เราเติมหมึก เราจะเริ่มทำตามขั้นตอนดังนี้ครับ หมึกที่เราได้มากับเครื่องจะมีปริมาตรต่อขวดอยู่ที่ 70 มิลลิลิตร ซึ่งเป็นหมึกแบบ pigment กันน้ำทั้ง 4 สีเลยครับ การเติมหมึกไม่ยากนะครับ เริ่มจากเปิดฝาครอบช่องเติมหมึกที่อยู่ข้างเครื่องแบบนี้ จะเห็นได้ว่ามีช่องเติมหมึกแยกทั้ง 4 สี ให้เราเปิดฝาขึ้นมา ฝาจะมี 2 ชั้นแบบนี้นะครับ เขย่าขวดหมึกเบาๆ แล้วค่อยๆ คว่ำขวดลงตามแต่ละสี ไม่ต้องกดแล้วก็ไม่ต้องบีบนะครับ มันจะมีร่องบากอยู่เพื่อกันการเติมสีผิดสีนั่นเอง แค่วางให้ตรงกันแล้วก็รอให้หมึกไหลจนหมดครับ รอประมาณ 10 วินาทีนะครับ ให้หมึกไหลลงไปจนหมดขวด จะค่อยๆทำทีละสีหรือว่าจะทำพร้อมกันทุกสีก็ได้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะทำการปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วก็รอให้เครื่องเนี่ยชาร์จหมึกประมาณสัก 8 นาทีโดยประมาณ เท่านี้ก็เป็นอันจบขั้นตอนการเติมหมึกครับ ระหว่างที่เราชาร์จหมึกนะครับ จะมีข้อความเด้งขึ้นมาว่าเราจะทำแบบสำรวจ 5 คำถามหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับ ผมขอข้ามก่อนละกัน หลังจากนั้นนะครับจะมีให้เลือกวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ว่าเราจะเชื่อมต่อสัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ตยังไงบ้างนะครับ อันนี้ผมขอข้ามไปก่อน ตอนนี้เขาก็จะบอกว่าตั้งค่าเครื่องพิมพ์เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ พร้อมที่จะใช้งานแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าเครื่องพิมพ์ครับ อย่างที่บอกไปในวิดีโอที่แล้วนะครับว่า Canon imagePROGRAF TC-21M เนี่ยรองรับการใส่กระดาษทั้ง 2 แบบ ทั้งแบบม้วนแล้วก็แบบแผ่นครับ ในส่วนของแบบม้วนเนี่ยสามารถใส่ได้หน้ากว้างสูงสุด 24 นิ้ว และแบบแผ่นใส่ได้ตั้งแต่ขนาด A6 จนถึง A3 ครับ การใส่กระดาษแบบม้วนนะครับ ให้เราเปิดฝาที่ใส่กระดาษม้วนนะครับ หมุนสกรูขยับตัวล็อกแกนตามขนาดหน้ากว้างของกระดาษเรานะครับ ในที่นี้ของผมเนี่ยไม่ต้องขยับอะไร เพราะว่าเป็นหน้ากว้างสูงสุดก็คือ 24 นิ้ว นำแกนเนี่ยใส่ในแกนกระดาษม้วนนะครับ ดูสีแล้วก็ทิศทางให้ดีๆนะครับ ปลายกระดาษนี้ให้หันทิ่มลงนะครับ ถ้าเกิดมองจากหน้าเครื่อง ใส่แกนให้ถูกสีนะครับ โดยจะมีสีเทาเนี่ยอยู่ด้านซ้ายถ้าเกิดมองจากหน้าเครื่อง และสีดำอยู่ด้านขวาถ้าเกิดมองจากหน้าเครื่องครับ ล็อกแกนให้เรียบร้อยแล้วค่อยๆหมุนแกนกระดาษเข้าไปในเครื่องนะครับ จนได้ยินเสียงปี๊บ จากนั้นนะครับเราก็มากดเลือกประเภทกระดาษนะครับที่หน้าจอ ในที่นี้แพนใช้เป็นกระดาษธรรมดานะครับ ก็เลือกเป็นกระดาษธรรมดาได้เลย สำหรับการใส่กระดาษครั้งแรกนะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมาว่ายังไม่มีการจัดตำแหน่งหัวพิมพ์นะครับ แนะนำให้จัดตำแหน่งก่อน เราก็กดใช่ได้เลยครับ แล้วเขาก็จะให้ตรวจสอบอีกครั้งนะครับ ว่าเราป้อนกระดาษม้วน A3 หรือกว้างกว่าแล้วหรือเปล่านะครับ เราก็บอกว่าใช่ได้เลย จากนั้นก็รอสักระยะหนึ่งนะครับ การใส่กระดาษแบบแผ่นนะครับ ก็สามารถใส่ได้ตรงด้านบนเครื่องแบบนี้ แล้วก็ปรับความกว้างให้เข้ากับกระดาษของเราครับ ซึ่งพอเราใส่กระดาษเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีหน้าจอด้านหน้าเนี่ยที่ถามว่าเราใส่กระดาษขนาดนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็สามารถกดใช่ได้เลยครับ ซึ่งเรานะครับสามารถใส่กระดาษได้ทั้ง 2 ประเภทพร้อมกัน ทั้งแบบม้วนแล้วก็แบบแผ่น ตัวเครื่อง TC21M นะครับจะทำการเลือกขนาดตามที่เราสั่งพิมพ์ให้โดยอัตโนมัติเลยครับ ฉลาดสุดๆไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการดาวน์โหลด driver แล้วก็ซอฟต์แวร์ครับ เราไปดูแบบ step by step เลย ขั้นตอนแรกนะครับไปที่เว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นพิมพ์ th.canon แล้วกด enter ครับ ไปที่คำว่า support และดาวน์โหลด แล้วพิมพ์ชื่อรุ่น TC21M ตรงช่องค้นหา และเอาเมาส์มาคลิกที่ชื่อรุ่นเครื่องพิมพ์ครับ เลือก driver โดยระบบเนี่ยจะตรวจสอบ Operating System ที่ใช้แบบอัตโนมัติครับ จากนั้นนะครับกดเลือก driver ของ TC21M ครับ แล้วกดดาวน์โหลดได้เลย ต่อไปจะเป็นซอฟต์แวร์ครับ ตัวช่วยที่ทำให้การสั่งพิมพ์เนี่ยง่ายขึ้น มาดูวิธีการกัน เลื่อนหาซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Direct Print Plus จากนั้นกดดาวน์โหลดได้เลยครับ กดย้อนกลับแล้วกดเลือก Free Layout Plus แล้วกดดาวน์โหลดเช่นเดียวกันครับ วิธีติดตั้ง driver เครื่องพิมพ์แบบใช้สาย USB ขั้นตอนแรกนะครับ เสียบสาย USB เข้ากับเครื่องพิมพ์และคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยก่อน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่ทำการดาวน์โหลด driver แล้วก็ทำการติดตั้ง driver เครื่องพิมพ์ทำตามขั้นตอนนะครับ แค่นี้ก็ติดตั้ง driver เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีติดตั้ง driver เครื่องพิมพ์แบบ Wi-Fi ขั้นตอนแรกนะครับ ต้องตั้งค่า Wi-Fi ที่เครื่องพิมพ์ให้จับคู่กับ Wi-Fi router ก่อน ขั้นตอนต่อไปที่คอมพิวเตอร์ให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi router เดียวกับเครื่องพิมพ์ ขั้นตอนต่อไปนะครับไปที่โฟลเดอร์ที่ทำการดาวน์โหลดไฟล์ไว้ จากนั้นทำการติดตั้ง driver เครื่องพิมพ์ตามขั้นตอนให้เสร็จ ขั้นตอนการติดตั้งซอฟต์แวร์ Direct Print Plus ไปที่โฟลเดอร์ที่ทำการดาวน์โหลดไฟล์ไว้ จากนั้นทำการติดตั้งซอฟต์แวร์ทำตามขั้นตอนที่หน้าจอจนเสร็จ ทำเหมือนกันกับซอฟต์แวร์ Free Layout Plus และนี่นะครับก็คือผลงานที่ได้จาก Canon imagePROGRAF TC-21M นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ พิมพ์รูปแบบนี้ก็สีสันสดใสสวยงาม พิมพ์ลายเส้นก็คมชัดนะครับ และนี่นะครับก็คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ การติดตั้งต่างๆ ของเครื่องนี้ วันนี้พันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Canon, delighting you always.